ได้แล้วเพื่อน
ดูมันทำ
ก็เธอช้า
อ้าว
เฮ้ย นี่ของข้า
ตินเหนียวเหนียว
เอ็งเรียกแมวเหรอ
โอ้ยเหมียวเหมียวอะไรข้าเรียกข้าวเหนียวข้าวเหนียวอ่ะ
ทำไมต้องเล่นใหญ่ขนาดนั้นด้วยอ่ะ ไม่เหนื่อยเหรอ
ไม่ได้ข้าวเหนียวก็คือข้าวเหนียว
เหนียวเว้ย กินสักทีจะได้หยุดแพร่มปะโถ
เอ๊ะจะอ้วนจะผอมไปถึงไหนแล้วเนี่ย ให้ไปเอาโต๊ะป่านนี้ยังไม่มาอีก ใช้ไม่ได้เรื่องได้ราว ปิ้งก่อนก็แล้วกัน หมูหมักสูตรของเจ๊แก้ว หมักมาหอมหอม
โอ้ยแขนจะหลุดแล้วเนี่ย
โอ้ยผอมยกแค่นี้อย่าบ่น
ค่าแรงหนักๆเลยนะวันเนี้ย
เออเดี๋ยวจ่ายเป็นหิน
เอา โอ้ยหมายถึงเงินเยอะๆอะ
ก็นายบอกอยากได้หนักๆก็เลยจ่ายหินอะ ทำงานกระหย่อมกระแหยมร้องโอยโอย
เอ เห็นวันนี้ TINTIN บอกว่ามีขายหมูปิ้งนี่ ไปช่วยที่ร้านดีกว่า เอ้า อยู่นั่นไง
เจ้าผอม นายไปเรียกลูกค้าเหมือนเดิมนะ หน้าร้าน
ได้ครับ เดี๋ยวเราเช็ดโต๊ะ
สวัสดีค่ะคุณย่า
โอ้ยเบาๆเถอะลูกเอ้ย เดี๋ยวชนเตาหมูปิ้งของย่าเนี่ยเห็นไหมมันร้อนๆนะลูก
หูหอมมากๆเลยค่ะ มีอะไรให้หนูช่วยไหมคะ
น่ะไปถามเจ้าอ้วนเขาดู เป็นผู้จัดการร้านลูก ใกล้สุกพร้อมขายเต็มทีแล้ว
หมูปิ้งข้าวเหนียวร้อนๆครับ
ติน มีอะไรให้เราช่วยไหม
มีงานให้ช่วย เอางี้ดิ เธอไปตามลูกค้ามาให้เราหน่อย
ตามใครอ่ะ เราเพิ่งย้ายมาอยู่แถวนี้ ยังไม่รู้จักคนอื่น
คิดดูดีๆ
ใครอ่ะ
ก็คนที่ชอบมาจีบเธอไง เบื้อกตอดแปงอ่ะ
อ๋อ สามคนนั้นน่ะเหรอ ไม่รู้บ้านเขาอยู่ไหนอะนะ
สามตัวเนี้ยชอบอยู่ท่าน้ำ เธอไปดูให้หน่อยดิ
ได้ได้ได้ เดี๋ยวไปตามมาให้
โอเค
ข้าวเหนียวหมูปิ้งร้อนๆครับ อยากกินเชิญทางนี้ มองอะไรเราไปตามลูกค้ามาดิ
กลิ่นลอยไปถึงหน้าประตูบ้านต้องเป็นไก่ย่างแน่ๆ
ร้อนไหมเพื่อน
ถามมาได้ก็ร้อนดิ
หนูขายอะไรอ่ะ อ๋อไก่
มองยังไงเป็นไก่แล้วเนี่ยหมูชัดๆ
จริงๆแล้วตัวเนี้ยมันเป็นไก่แค่มันไม่มีปีก
เอาตามนั้นนะครับผมขี้เกียจเถียง
ลุงไปตลกอะไรมาตรงนี้มากินหมูปิ้งตรงนี้
หมูขายยังไงครับเนี่ย
3 ไม้ 20ข้าวเหนียว5 บาท
จัดมาเต็ม steam เลยครับ1 ชุด
โอ้ยฉันไม่ฟังว่าเพลงสตริงสตังอะไรอ่ะฟังแต่เพลงลูกทุ่ง
โอ้ยคุณย่าครับคุณลุงนักชิมบอกว่าจัดมาเต็ม steam หมายถึงจัดมาชุดใหญ่อะครับ
อ๋อจะพูดให้มันยากทำไมเสียงประกิตนะฮะ
ไม่ใช่ประกิตครับประกิตนั่นมันลิงอังกฤษ English English
ปวดขี้
โอ้ยคุณย่าครับคุณลุงนักชิมบอกว่าอิงแนน
จะกินแหนมหรือเจ้าหนู
หนูไม่ได้กินแหนมครับ
อ๋อแล้วอีแหนมนี่แหนมอะไรอ่ะ
อิงเรน
3 ไม้ 20นะลุง
ครับ
จิ้มราดหรือใส่ถ้วย
อ๋อราดเลยครับ
เอาเท่าไหร่ราดไป เหนียวหนึ่งแล้วเหนียวสอง
หนึ่งพอครับ
ไหนภาษาอังกฤษพูดไงนะ
English นี่เจ้าอ้วนรู้ไหมหมูปิ้งอ่ะเป็นอาหารของประเทศไหน
ที่ทราบมาก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับ
ประเทศอะยังไม่ชัดเจนแต่เขาทำมาเป็น 2-3 พันปีแล้วนะ
เหรอครับ
คนสมัยก่อนเขาไม่รู้ว่าจะกินอะไรก็เลยเอาสัตว์อะมาย่างปิ้ง
อ๋อแล้วข้าวเหนียวอะครับ
ลุงก็รู้แค่นี้แหละ กินเลยดีกว่าไม่ต้องรอหมูหมักนมสดหรือเปล่า ใส่เครื่องเทศ37ชนิด น้ำผึ้งนิดหน่อย แล้วก็นมวัว
รู้ขนาดนั้นเลย
กินอีกสักคำดูวัตถุดิบว่าใส่อะไรบ้าง รากกระเทียมพริกไทยโขกไปให้เข้ากันนะเนี่ย
เขามีแต่รากผักชีนู่นไปรากกระเทียมพริกไทย
นั่นแหละนั่นแหละตามนั้นข้อมูลมีคาดเคลื่อนนิดนึง หนูเดี๋ยวคิดเงินเลย
หมูปิ้ง20ข้าวเหนียว5น้ำ5 บาทรวมมาเป็น30 บาทครับ
อ่ะไม่ต้องทอน
จะทอนได้ยังไงครับมันพอดี
เดี๋ยวลุงไปก่อนนะเอากลับไปกินที่บ้านพอดีเขียนบทละครไว้
ฮะเดี๋ยวนี้เขียนบทละครแล้วเหรอครับ
เออดิ
แปงเอ็งว่าความหล่อข้าทะลุกระจกไหม
เอ็งอยากทะลุกระจกไหมล่ะ
เอ๊ะทำไร
ผลักหัวเอ็งเข้ากระจกไง
ใจเย็น แค่เนี้ยความหล่อข้าก็เหลือเฟือแล้วในการจีบสาวๆอ่ะ อุ้ยสกปรก
ช่วงนี้เบิร์กไปไหนอ่ะ
มันติดสอบซ่อม มันได้ศูนย์เยอะ
แล้วเอ็งไม่ติดศูนย์ด้วยเหรอ
ข้าสอบเรียบร้อยแล้ว
สอบปกติ
เปล่าสอบซ่อม
เฮ้ย กระจอกจริงๆเลย
เลิกคบไหม
ช้าจังเลยนะ เดี๋ยวก่อน
พวกพี่สองคนเขาหายไปไหนกันอะท่าน้ำก็ไม่มี อ๋อ นั่งอยู่ตรงนู้น พี่ตอนพี่แปงคะหนูมีเรื่องจะบอก
โอ้ยเบื่อเว้ย
พี่ตอนพี่แปง
มีอะไรครับ เฮ้ย อย่าเบียดดิข้าอยู่ข้างหน้า
มีอะไรให้พี่ต้อนรับใช้ครับผม
พี่แปงด้วยครับ คือวันนี้อะค่ะ ร้านเพื่อนหนูเขาขายข้าวเหนียวหมูปิ้ง พวกพี่สองคนช่วยไปอุดหนุนหน่อยได้ไหมคะ
ขอแค่น้องลิต้าบอกพี่มา
แล้วพี่จะตามไป
บุกน้ำลุยไฟ
เอ็งไปคนเดียว
โอ้กระจอก เพื่อนกันก็ต้องไปด้วยกันดิ
อุ้ยลุยคนเดียวเหอะลุยไฟบ้าเปล่า ร้อนดิ
ไม่ต้องไปลุยไฟอะไรกันหรอกค่ะ แค่ไปกินข้าวเหนียวหมูปิ้งที่ร้านเพื่อนหนู
เชิญเลยจ้า
ช่วยนำทางท
ไม่ว่าจะฝ่าภูเขาหิมะน้ำแข็ง
ี แต่พี่ไม่ไปหรอกนะ พี่หนาว
เฮ้ยเองนี่ ร้อนก็ไม่ทน หนาวก็ไม่สู้
ข้าอยู่แบบอุณหภูมิ normal normal
เอ้า จะไปกันไหมคะเนี่ย
ไปจ้า ไปจ้า ไปจ้า
ไม่ได้ไปไหนเลย
เซ็งเว้ย โอ้ มีแต่ข่าวโควิด เซ็งเซ็งเซ็งอารมณ์ของคุณพี่เซ็งช่วยเอาขาลงนิดนึง
ขอโทษขอโทษ
โอ๊ยไปไหนไม่ได้เลยวุ้ยหิวข้าว
เออ หิวเหมือนกัน เอาน้ำลูบท้องมาแก้วกว่าแล้วเนี่ย
ของข่อยก็ครึ่งแก้วแล้ว
สีว่าไปหาอีหยังกินบ่
ข่อยก็หิว
เฮ้ยของข่อยของข่อย
ยำโล วันนี้ร้านอ้วนขายปะ
จำเป็นต้องบอกไหม แล้วดูสถานะเจ้าของบ้านต้องมานั่งอยู่ตรงเนี้ย หิวไปกินข้าวก่อน อุ้ยไปแล้วนะ รู้เรื่องกระเบื้องหลุด
จัดมันดิ
บื้อช้าไปวุ้ยต่อย
หน่อยแน่ กล้าขนาดนี้เลยเหรอ กินแล้วมันโมโห โมโหไว้
เอ็งโมโหเหมือนกันเหรอ โมโหเองนี่แหละ เอะอะก็ตีเอะอะก็ตีข้าไม่ใช่ทาสในเรือนเบี้ยเธอนะ
จะอินไปไหนเนี่ย แยมโลรู้ป้าว่าวันนี้ร้านตินขายอะไรอ่ะ
รู้ป้ารู้ป้า
รู้แต่ไม่อยากตอบ มีอะไรปะนางเป็ดแอนริ้วล้อ ไปก่อนเลยจับให้ทันนางเป็ดริ้วล้อ
มันเรียกเป็นของเล่นเลยใช่ไหมริ้วล้อ
ท่านลองท่านลอง
เยมโลเดี๋ยวเจอ กลิ่นอะไรลอยมาเตะจมูกนะน้องสาว
อย่าโดนเตะไม่พี่สาว
หมายถึงกลิ่นนะหรอ
ข้าจะเตะเอง ไปเร็วๆหิว
โอ้ยร้อนจริงๆ อากาศเมืองไทย
อุ้ยอ้วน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 ช่วยด้วย
หลบไรยำโล
มันหายไปไหนนะเร็วจริงๆ
ตีนเห็นมันไหม
เห็นดิอยู่หลังเราอะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆไม่มีที่ถอยแล้วอุ้ย
เมื่อกี้เรียกว่าอะไรนะ
เฮ้ย แก๋วเหรอ
ไม่แก๋ว
อยากรอดตัวไหม
อยาก
พาไปเลี้ยงดิ
ฮ่า
ยำโลเอ้ย ตอนแรกสดที่ไหนได้นุ่มนิ่ม
เฮ้ย กายทำอะไร
เพื่อนข้าถามไม่ได้ยินเหรอ
มันไม่ได้ยินไปเถอะ
สวัสดีค่ะคุณย่า
จ้าสวัสดีจ้า
ยำโลบอกพวกหนูว่าคุณย่าขายไก่ย่างค่ะ
ดูยังไงแยมโลนี่มันหมูปิ้ง
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
เห็นเขาบอกว่าจะสั่งส้มตำด้วยนะคะ จานหนึ่ง
แยมโล เดินไปดูสมัยเลยว่าขายอะไร
ค่ะ
เดินไปดูดิยำโลป้ายเขาว่ายังไง
กายอ่านดิ เออ อ่านเองก็ได้ หมูปิ้งไม้ละ7ข้าวเหนียว5
เห็นหรือยังแยมโล
เห็นแล้วค่ะ
วันหลังอะดูด้วยนะ จะสั่งของอะอ่านป้ายมั่ง
เข้าใจไหมนางเป็ด
เออ ดีดีดีเข้าข้างข้าบ้าง
ปะเดียวเถอะ เดี๋ยวโดนไล่ออกจากสำนักแน่
ขอโทษขอโทษ
ไม่ต้องห่วง แกงบะหมี่ยินดีต้อนรับเสมอ โบนัส
ไม่อะพวกข้าสามสาวสไปซี่รักกันดี แต่ขาดไปคนนึงอะ
จะไปขาดได้ยังไงเล่า ยืนอยู่ตรงนี้ เพราะเราคือ
สามสาวสไปซี่
เลอะเทอะกินหมูปิ้งดีกว่า
เออ รู้แล้วนะเดี๋ยวจัดการให้ ไปนั่งที่เลยไปไปไปเดี๋ยวจัดการให้ไป
ได้แล้วเพื่อน
ดูมันทำ
ก็เธอช้า
อ่ะ เฮ้ย นี่ของข้า
ตินเหนียวเหนียว
เอ็งเรียกแมวเหรอ
โอ้ยเหมียวเหมียวอะไรข้าเรียกข้าวเหนียวข้าวเหนียวอ่ะ
ทำไมต้องเล่นใหญ่ขนาดนั้นด้วยอ่ะ ไม่เหนื่อยเหรอ
ไม่ได้ข้าวเหนียวก็คือข้าวเหนียว
เหนียวเว้ย กินสักทีจะได้หยุดแพร่มปะโถ กิน กินไปเลยนะเอลดัก
กล้าเรียกขนาดนี้เลยเหรอ
กิน
ไม่ต้องดุนะอ้วน กินแล้ว
เออดีลูน่าทิว กินคำใหญ่ๆดิยำโล
เอ็งจะมาสั่งอีกเหรอ
หมูนุ่มมาก เวลากินเองอย่าห่วงสวยด้วยนางเป็ด
ทำยังไงได้ล่ะคะ คนมันสวย
ใช่ค่ะ
ไม่ได้หมายถึงเอง ทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะอ้วน
เอ็งจะจ่ายเหรอ
เปล่า
90 บาท
อ่ะ นี่อ้วน
ฮะ อะไร เจ๊ยำโลไม่มีแบงค์ร้อยเหรอ
มันก็แบงค์เหมือนกันนั่นแหละ พูดมากจะเอาไม่ติบอะ10 บาท
เอาครับ
สองตัวนี้ก็กินไม่สนโลกเลย
พูดมากเกินไปแหละเวลากินก็คือกิน
เวลากินใครเขาคุยกันฮะยำโลเสียมารยาท ขอบใจมากนะเจ๊สำหรับมื้อเนี้ย
ไม่ได้ตั้งใจเลี้ยง
เอ็งว่ายังไงนะ
ตั้งใจเลี้ยงค่ะ วันหนึ่งแกงบะหมี่เปิดตัวเมื่อไหร่จะหนาว
หันไปคุยกับใครอะ
ได้ข่าวว่ามันจะเปิดแก๊งบะหมี่จัดมันก่อนเลยไหม
จะเปิดเหรอ
เปิดเหรอ
ไม่เปิดข้าแค่หิวบะหมี่ หมูปิ้งข้าวเหนียวร้อนๆครับผม
พี่ตอนพี่แบ่งไปกินหมูปิ้งร้านเพื่อนหนูเร็วๆค่ะ
ได้เลยครับแต่น้องต้องระวังแสง UV นะ อาจจะทำให้ผิวดำได้
ใช้แค่มืออะมันจะไปบังอะไรได้
เฮ้ย
เนี่ยต้องใช้กระเป๋าบังได้เต็ม
เออทำไมเราคิดไม่ได้ เฮ้ยตอดนำคะแนนไปแล้ว
ระวังนะครับน้องลิต้า
เฮ้ยตอดกระเป๋าของพี่บังได้มากกว่า
ของพี่
ของพี่
โอ้ยหนูรำคาญผมยุ่งหมดแล้วเนี่ย
ตอดเองคนเดียวเลยเนี่ยน้องเขารำคาญแล้ว
แล้วมีเหตุผลไหนถึงซื้อกระเป๋าร้านเดียวกับข้า
เองต่างหากที่ซื้อร้านเดียวกับข้า
เองไม่เถียงแล้วเว้ยไปจีบน้องลิต้าต่อ
เฮ้
พาลูกค้ามาอย่างหนู
พามาแล้วค่ะ มาเร็วๆค่ะ พี่ตอสพี่แป๋ง
สวัสดีครับผม
ตอสเอ็งมีตังค์เหรอ
เอ้ยมาถึงพูดกันแบบนี้เลยเหรอมีแซ่
ไม่มีตังค์มาซื้อของร้านนี้ไม่ได้นะ ไม่รับเซ็นนะ
ไม่มีเซ็นครับผม เงินสดเงินสด คนที่เซ็นเพื่อนผมเองครับผม
เฮ้ย ตอดใคร เหมาหมดนี่เลยก็ยังไหว
เหมาเลยไหมคะ
เหมาอุ้ย ยังจ้ายังไม่เหมา
ไม่มีตังค์ก็บอก
เฮ้ย กินหมดนี่ข้าก็อ้วนพอดีดิ
หรือไม่มีตังค์
ขายยังไงคะ
สามไม้ยี่ค่ะ
พี่เอา6พี่เอา9พี่เอา12
ได้ค่ะ พี่ต๊อด12ส่วนพี่แป๋ง9
ไม่ที่พี่พูดมาพูดเล่น พี่สองคนคนละ3 ไม้
อ้าวอ๋อได้ค่ะ
จัดที่หนูจะอ้วนไปเข้าห้องน้ำ
ได้ค่ะ ได้แล้วค่ะหมู โอ้ยไม่ต้องแย่งค่ะ เดี๋ยวมันร้อน
ข้าวเหนียวของพวกพี่คนละห่อนะจ๊ะ
ใช่จ้ะใช่จ้ะ
ขอบคุณนะคะ น้ำจิ้มอยู่ตรงนี้ราดเลยนะคะ
แค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะจ๊ะ
ถูกไปดี น้ำจิ้มจะหวานไหมนะ
มันไม่หวานแล้วค่ะ มันเป็นน้ำจิ้มแจ่ว มันเผ็ด
วายถามไม่มีสมองตอดเอ้ย
เองเนี่ยขัดขาข้าตลอดเลยนะ เลิกคบไหม
เลิกก็เลิกดิข้าจะได้มีเวลาจีบน้องลิต้าคนเดียว
งั้นไม่เลิกคบ
เฮ้ย เดี๋ยว มือนี้ใครจ่าย
คนที่คุณก็รู้ว่าใครต้องจ่าย
เฮ้ย อยากจีบสาวแต่ก็บอจี้
ข้าไม่กินหรอกเว้ยก๋วยจี้อ่ะ
เฮ้ย โง่แบบนี้ไง น้องลิต้าจ๋า เดี๋ยวคิดเงินด้วยนะจ๊ะ พี่แป๋งจ่ายตอนไม่มีตังค์
ถ้ารวมน้ำด้วยก็60 บาทค่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวป๋าแป๋งจ่าย ยาจกตอสมันไม่มีตังค์
เฮ้ยหลายทีแล้วนะสงสัยต้องเลิกคบแบบจริงจัง
อย่าเพิ่งเถียงกันค่ะ ตังตังตัง
ว้ายตายแล้วเตรียมมาพอดีเกือบไม่พอ
ไม่จ่ายแล้วยังพูดมากอีก นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
นับก่อนนะครับ
ครบค่ะ
รับปากแล้วนะ ครบแล้วห้ามเลิกนะ
เอ้ยใจเย็นน้องเขานับเงิน หน้าอย่างกับหมามุ้ยใครเขาจะไปคบกับเอง
ถ้าหน้าข้าเป็นหมามุ้ยหน้าเองก็ใบสะระแหน่แหละ
โอ้ยเถียงกันอยู่นั่นแหละ
เป็นไงเป็นไงตัดจนได้เลย น้องเขาเดินหนีแล้วเนี่ย
เลิกคบนะ
สักวันหนึ่งน่ะข้าจะเลิกคบกับเอง
ไปดิ
ยังไม่ใช่ตอนนี้
ขอบใจมากเลยนะ เพื่อนๆทั้งสองที่ช่วยเราขายในวันเนี้ย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เพื่อนกันคิดอะไรเยอะ ตินยังให้พื้นที่เราขายไอติมหลอดเลย
ส่วนเราก็ได้กินฟรี
เกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย
เจ้าผอมเป็นคนแบบนี้แหละ จริงใจมีน้ำใจ ขอบใจจริงๆนะ
ไม่เป็นไรเพื่อนกัน
ไม่เป็นไรเพื่อนกัน
สนุกไหมครับเพื่อนๆหนังสั้นภาษาตอน
ขายข้าวเหนียวหมูปิ้งรสเด็ดสู้ชีวิต
ก่อนจบคลิปพวกเรามีคำถามด้วยนะคะ
หมูปิ้งและข้าวเหนียวราคากี่บาท
3 บาทมั้ง
บ้าเด้งดิ อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะครับ
เอ๊ะหรือว่าจะ6 บาทหรือ7หรือ8หรือ9
เงียบบ้างก็ได้